ไปใช่สระน้ำอ่ะไปจะไปเอาอะไรครับ
เสื้อสาดน้ำ
อ๋อเสื้อสระน้ำลายอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ Ta-Lhing ครับ
อ๋อชื่อ Ta-Lhing แล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
ขับทันอะไร
เขาทำอเมริกา
อ๋อขับทันอเมริกา Ta-Lhing เอาอะไรครับ
เออมันรับปาก
เดินดีๆสิลูก
หายไปไหนเนี่ย
ทำไมต้องใส่ชุดนี้มาเนี่ยอยากจะใส่
มันไม่มานี่
เอาอะไรครับ ไปสิลูก เร็วๆเร็วๆมันไม่มีของเล่นนะตรงเนี้ย เอาอะไรครับ อ๋อ เอาอะไร น้ำไหม
Where is it?
เร็ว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 เฮ้ย เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เร็วเข้า
Where is it?
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแล้วลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนอนหลับฝันดี
บ๊ายบาย
อ่ะรักยังไงกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย
มองกล้องด้วย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยิ้มหน่อยสิชี้
ครับจี
ทางนี้
จี